วันนี้เราก็ออกลุยงานกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะขนใกล้ๆนี่แหละแถวมอธรรมศาสตร์นี่แหละ ขนไปไม่ไกลกันนะครับ ก็ส่วนมากก็ขนแต่บริเวณนี้แหละนะครับเดี๋ยวนี้ ที่ไกลๆก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะ วันนี้ก็ของน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจากที่คุยกันไว้คร่าวๆนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ของที่เราจะไปขนย้ายวันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ทั่วไปเลยนะไม่มีของใหญ่นะครับ ก็ต้นทางก็จะอยู่ที่ หอพักแคมปัสนะครับแล้วก็ไปซิตี้พาร์คอันนี้ก็ไปบ่อยนะครับซิตี้พาร์คเนี่ย วันนี้รถยังไม่ติดเท่าไหร่ครับ นี่ลูกค้านัดไว้บ่าย 3ครับมาบ่าย 2:30ยังวิ่งได้ชิวๆอยู่เส้นนี้ แล้วหอพักข้างหน้านี้เลยนะครับ นี่ เคยมาน่าจะเคยมาครั้งเดียวหอพักนี้แต่ผ่านประจำ แคมปัส
นี่
ที่เคยจอดตรงนั้นเนาะ
เออ จอดเลย
ซ้ายมือนี้ก่อนวะไปกว้าง
ขยับ
เดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวขอติดต่อลูกค้าแป๊บนึงนะครับ นี่ก็มีของไม่เยอะเท่าไหร่ครับเป็นกล่องๆประมาณ4 กล่องแล้วของใช้เล็กน้อยครับเดี๋ยวเหลือพัดลมกับ อีก ของอีก 2-3 ชิ้นครับ นี่เราก็ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับ ของก็มีแค่นี้เลยครับ อ่านง่ายหน่อย บางวันก็เจอง่ายบางวันก็เจอยากสลับกันไป ไม่ได้เหรอ จะเสร็จแล้วนะครับ ขนขึ้นมา2รถเข็นแล้วก็ ยกเอานะครับอันนี้เหลือประมาณ2ชิ้น2ชิ้นก็เลยถือเอาดีกว่าไม่ใช้รถเข็น จะเอามารอบเดียวหมดก็ไม่หมดนะครับพอกันเถอะ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานวันนี้ของเราง่ายๆเลยครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จงาน ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ยังมีงานพรุ่งนี้จะเข้าไปขนในกรุงเทพนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไปที่เสี่ยงบ่อย แต่ก็เราก็เลือกเยอะไม่ได้ครับ จะอดเอานะครับ safety ตัวเองไว้ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ